สิงคโปร์ยังคงเป็นชาติอาเซียนที่เข้ามาลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ในไทยมากที่สุดนะครับ ขณะที่ภาพรวมในปีนี้มูลค่าอสังหาริมทรัพย์นั้นอาจปรับตัวลงถึงร้อยละสามครับ
ไปทำผิดกับกฎหมาย
นายโสพลพรโชคชัยผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์
บริษัทที่ได้ออกมา นะมากว้างได้เลย นะเพราะ
กล่าวในเวทีแลกเปลี่ยนลู่ทางการเจาะตลาดอสังหาริมทรัพย์อาเซียน
บ้านสิบห้าล้านขึ้นไปบอกเอส ซี เอส เนี่ยขายดี
ถึงทิศทางการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในอาเซียน
ใช้
รวมถึงไทยว่า
ฟรีนะ
แม้ว่าอสังหาริมทรัพย์ราคาสูงกว่าห้าล้านบาทขึ้นไป
ไม่ตั้งกรรมการผู้จัดการ
จะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก
เดียวมีตั้ง
และยังคงคล่องตัวในปีที่แล้ว แต่ภาพรวมในปีนี้มูลค่าอาจลดลงถึงร้อยละสาม
สู่
คอนโดมิเนียมและอาคารสำนักงานที่เข้าถึงระบบขนส่งมวลชนยังคงเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่น่าจะทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าอสังหาริมทรัพย์แนวราบเช่นบ้านจัดสรรที่เกิดขึ้นใหม่อาจไม่โดดเด่นมากนัก จากทำเลที่ไกลย่านธุรกิจและสำนักงาน ส่วนประเทศอาเซียนที่สนใจมาลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในไทย สิงคโปร์ยังคงเป็นประเทศหลัก ขณะที่เวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์สนใจมาศึกษาดูงานและแนวทางลงทุนในไทย เพื่อนำไปพัฒนาประเทศของตนเองครับ